พามารู้จักแกงโบราณที่หาทานยากอีกหนึ่งเมนูครับ แกงรัญจวนนั่นเองครับ ที่มาของแกงรัญจวนก็คือทำน้ำพริกกะปินะครับ แล้วทานไม่หมดก็เลยนำมาทำเป็นแกงรัญจวนครับ เริ่มเลยครับ กระเทียมห้ากลีบครับ พริกจินดาแดงห้าเม็ดครับ โขลกให้ละเอียดเลยครับ โขลกได้ตามที่ต้องการแล้วก็จะมาปรุงรสชาติกันครับ น้ำตาลมะพร้าวหรือน้ำตาลปี๊บหนึ่งช้อนโต๊ะครับ กะปิอย่างดีอีกหนึ่งช้อนโต๊ะครับ แล้วก็เริ่มโขลกทุกอย่างให้เข้ากันอีกรอบหนึ่งครับ มะเขือพวงอีกยี่สิบกรัมครับ โขลกพอแหลกพอนะครับ โขลกเอาแค่แหลกๆก็พอแล้วก็ใส่น้ำมะนาวไปสามช้อนโต๊ะครับ น้ำปลาอีกหนึ่งช้อนโต๊ะครับ พอจะทราบแล้วนะครับ เชฟก็ทำเป็นน้ำพริกกะปิขึ้นมานั่นเองครับ นี่แหละครับ คลุกเคล้าให้เข้ากันแล้วพักไว้ก่อน ต้มน้ำห้าร้อยมิลลิลิตรครับ เอาให้เดือดเลย แล้วก็ใส่ซี่โครงหมูลงไปห้าร้อยกรัมครับ แกงรัญจวนเนี่ยจะใช้เป็นเนื้อหรือใช้เป็นเนื้อหมูก็ได้นะครับ วันนี้เชฟเอาซี่โครงหมูมาใช้ หอมแดงบุบประมาณสามหัวครับ ตะไคร้ซอยอีกประมาณสองต้นครับ ใส่หอมแดงซอยไปอีกประมาณสามหัวครับ ใส่เครื่องกะปิที่เราได้ตำไว้ลงไปเลยครับ คนทุกอย่างละลายให้เข้ากันเบาๆให้หมดเลยครับ
รอเดือด
เมื่อน้ำเดือดขึ้นมาอีกทีนึง เชฟจะใส่ใบมะกรูดฉีกลงไปครับ เพิ่มกลิ่นหอม แล้วก็ตามด้วยใบโหระพาครับ อันนี้แหละครับ หอมเด็ดจริงๆ สองกลิ่นนี้และน้ำพริกกะปิ เขาเลยเรียกว่าแกงรัญจวนไงครับ กลิ่นเขาจะหอมรัญจวนมากๆ ตบท้ายด้วยพริกจินดาแดงครับ อีกประมาณห้าเม็ด แกงรัญจวนจะมีความหอมของกะปิและหอมของเครื่องแกงไทยนะครับ รวมถึงใบมะกรูดใบโหระพาที่เราใส่ลงไปนั้น หอมมากๆครับ ยังไงแนะนำเคี่ยวให้เนื้อซี่โครงเปื่อยสักนิดนึงนะครับ อร่อยมากๆครับ เมนูนี้ อยากจะแนะนำอีกหนึ่งเมนูเลยครับ เป็นเมนูอาหารไทยโบราณที่หาทานยากแล้วนะครับ ลองทำทานกันดูนะครับ ข้าวหมดหม้ออีกแล้ว